วันนี้เราทำอะไรกันเมนูวันนี้
มาเอาเนี้ยมาเอาเนี้ยมา พี่เดอทำอะไรวันนี้ แกงคั่ว พูดดังๆหน่อย
เออ
ให้เสียงดังเหมือนยายอ่ะ มีอะไรบ้างแนะนำนั่น มาเอาลงเลยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับ
อย่าเผ็ดมากสิพี่เดอ เดี๋ยวคนอื่นกินไม่ได้ เออ
คุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกว่าตั้งแต่เข้าสวนคุณยายมารู้สึกว่าชุ่มฉ่ำมากเมื่อคืนฝนตกเหรอครับ
ตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ดูน้ำในบ่อสิเต็มเลย
ทั้งคืนเลยเหรอครับ
น้ำก็ขุ่น
<laughs> ถึงว่าน้ำคุณยายสูงมากปลาช่วงนี้ยังเยอะอยู่ไหมครับ
ก็มีเยอะปลานิลเยอะค่ะปลาช่อนก็เยอะค่ะ
งั้นมีคำถามนิดนึงคุณยาย แล้วเวลาหน้าฝนอย่างเงี้ยครับเวลาอย่างสวนคุณยายทำอะไรได้บ้างครับ
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนิดนึงอ่าพวกผักกินใบผักกาดผักล้มลุกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะปลูกไม่ได้ เพราะว่าฝนมันตกตลอดเวลาแดดก็ไม่มีดินมันแน่นอะไรเงี้ยผักก็จะเหลืองจะเน่า
อืม
เราก็จะเปลี่ยนมาปลูกพวกหอม หรือไม่ก็เอาเข้าโรงเรือน อย่างยายก็ยังปลูกสลัดต่อเนื่องอยู่ แล้วก็ปลูกคงปลูกแคล
นี้คุณยายวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์คุณยายนิดนึงด้วยที่คุณยายเห็นของที่วางตรงนั้นผมยังไม่บอกว่าวันนี้จะมีทำเมนูอะไร
นี่ยายสงสัยมันผิดปกติเนี่ย
มันแปลกๆใช่ไหมครับ
มันแปลกๆอยู่เนี่ยเขาเอาอะไรมาไว้
เออยังไม่บอกด้วยแล้ววันนี้เซอร์ไพรส์กว่าผมจะไม่ให้คุณยายทำอาหารวันนี้จะมีแขกพิเศษมาเพิ่มเป็นหนุ่มหล่ออ่า
โอ้ยอย่างอันเนี้ยของเรามีแบบนี้ด้วยเหรอ
มีครับวันนี้พิเศษเป็นเทปพิเศษจริงๆแล้วคนนี้คือ
ใครอะ
เอออยากรู้ใช่ไหมครับตอนนี้พูดเลยว่าคิวคนนี้หายากมากผมจองเป็นเดือนกว่าจะได้มาแล้วได้วันนี้ด้วย
โอ้โหมันแสดงว่าหล่อมาก
จริง
ไม่ได้แล้วยายต้องไปเติมหน้า ยายก็อยากสวย
เนาะ
เออ
มีกระหนุ่มหล่อเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบรกเดี๋ยวผมเบรกให้ไปคุณยายไปเติมหน้าได้เพราะว่าเขายังไม่มา
เออเดี๋ยวยายต้องไปเติมนะ โอเค ดีมากเลย
งั้นงั้นระหว่างเรารอเราไปดูให้คุณยายชมสวนหน้าฝนดีไหมครับ
ดีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวยายพาเดินชมสวน
ได้งั้นเดี๋ยวแล้วเราไปกันดีกว่าครับไป
โอเค โอเค ไปเลยศิลปกรรมของซีเดอเมื่อวานนี้ไม่ได้สั่งนะ
อ่า ทำเอง
ทำเองเลย ตอนแรกมันจะทำขึ้นมานี่เลยนะป้ายาบอกหยุดหยุดหยุดไม่ไม่ได้สั่งมึงทำแค่นี้พอ ไม่ค่อยได้มาสวนก็เลยเดินชมสวน
ชม
ช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยได้เข้าสวนนะคะ เอฟ ซี ที่รักของยาย
โดนัทเป็นยังไงบ้างคะคุณยาย
โดนัทก็หวงเมียเมียกกไข่อยู่ ยายให้กกสามฟองแต่ไปดูก็ได้นะคะ
สวนน่าสน
ค่ะอันนี้ อันนี้ทำใหม่หมดเลย เดี๋ยวยาย ยายกินแคลอันนี้หมด รุ่นนั้นก็จะใหญ่พอดี ได้กินพอดี เพราะว่าคุณอารยาเธอกินแคลเยอะ <laughs> เธอแบบว่าสกัดกิน อันนี้ก็รุ่นต่อไป
เจอน้องๆก็เลย รุ่นน้องนี่รุ่นน้อง
รุ่นน้องหมดอันนั้นก็จะมากินอันนี้ต่อ นี่ไงคะ อ่า บ้าบิน ว่าไงคะ พอมาถึงบ้านก็มาทำผลิตลูก ผลิตไข่เลย นี่ไงมีไข่สามฟอง เห็นไหมคะ ยังค่ะ อีกอาทิตย์หน้า โอเคอยู่ นั่นเห็นไหมนางดุ
ถ้าถ้า
ไปลูกไป จะพามาดูมะละกอต้นที่มีมือดีมาเอาประจำ นี่ไง ถั่ว พอมีได้ตำอยู่
อ๋อ สวยเลยนะครับ
อ่า อันนี้คือมะ มะละกอต้นนี้สมบูรณ์มาก
โอ้โห
แต่ว่า แต่ว่าเขาจะไม่ได้กินสุกหรอก เพราะว่ามันมีคนอะไรนะ เขามาเก็บผักแถวนู้นน่ะ เก็บ เก็บต้นกระถงกระถิน
แล้วเขามาเอาของคุณยายไปอย่างเงี้ยครับ
เขาเห็นเขาก็คงหมั่นเคี้ยวหรือว่า โอ้ มันน่ากินอะไรเงี้ย เขาก็จะเด็ดไปทีละลูก โอเค
<laughs>
ไป
เออมีมีคนกลับไม่ได้ครับ โดน
เดี๋ยวไปไล่ให้ ไป จะไปไหนก็ไป ไป ไปโน่น ไปเลย
นี
<laughs>
่
ขึ้นป้ายเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายหนิงชวนปลูกชวนปรุง
นี
ปลูกเส่ร็จเอามาปรุง อร่อย กินแล้วสบายใจมีความสุข
ชื่อเพราะดีนะครับ ยายหนิงชวนปลูกชวนปรุง
โอเค ค่ะเพื่อนๆที่เสียเวลาเวลาเดินเลาะสวนอยู่นะ จริงๆแล้วงานเราควรจะดำเนินแล้ว แต่ทีนี้ติดแขกค่ะ ทางทีมงานเขามีแขกรับเชิญ ซึ่งยายก็ไม่รู้เป็นใคร หาตัวยากยากเชิญนานแล้วยังไม่มาสักที เนี่ยวันนี้รอเขาอยู่ค่ะเพื่อนๆ ไอ้ที่เดินเลาะไปเลาะมาเนี่ย เพราะรอแขกรับเชิญค่ะ คุณพบก็ไม่ยอมบอกเนี่ย ไม่ยอมเปิดเผยเลยว่าเป็นใคร โอเคไปนั่งในบ้านรอ
เป็นไงครับ ไปเติมหน้ามาแล้วเรียบร้อย พร้อมเจอ
พร้อมแล้วค่ะพร้อมมากเลย
แขกรับเชิญหมดยังครับ เหมือนจะมาแล้วครับ เห็น
Speak English หรือเปล่า
อ่า ซ้อมซ้อมซ้อมเหมือนจะมาแล้วครับ
ไม่ แต่ถ้า English โอเคไม่ต้องมีล่ามนะ
อ่า
แต่ภาษาอื่นนะไม่ได้
<laughs> ลองดูครับ อ่ามา ขอเรียนแขกรับเชิญครับ
언젠가 나의 옷에 당신의 향기가 나는 날이 오게 되겠죠.
햇살 좋은 어느 날 나를 반겨줄 그대의 미소는 참 예뻐요.
เพราะว่าเห็นแวบๆใครเนี่ยใคร ไหนบอก import
นี่แหละ นี่แหละครับ แขกรับเชิญผม
โอ้ ยเนาะเจอกันทุกวัน เนี่ยพวกเธออำกันจริงๆเลย
บักซี่เดิม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณยายไม่เซอร์ไพรส์เลยเหรอ
ไม่เลยเธอนี่อำกันจริงๆเลยสิเด๋อจะเมนูอะไรเธอขึ้นมาเลยมานั่งนี่มา สิเด๋อทำอะไรวันนี้ แกงคั่วพูดดังๆหน่อย
เออ
ให้เสียงดังเหมือนยายอ่ะ
นี่
มีอะไรบ้างแนะนำ นั่นมาเอาลงเลยนะ
<laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะครับ
อย่าเผ็ดมากสิสิเด๋อ เดี๋ยวคนอื่นกินไม่ได้ เออ
อ่ะเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อนก็คือว่าหลังจากที่เทปเทปที่แล้วที่น้องไอซ์หรือเรวดีเราอ่ะคือได้ผลตอบรับดีมากก็คือว่าเป็นอาหารพม่าเนาะอันนี้ก็คือวันนี้ก็เลยมีแกงคั่ว
จ้ะ
เป็นสูตรของพี่เด๋อ
ยายก็ว่าแล้วนะว่ามันคุ้น <laughs> เรามาดูเครื่องเนี่ย เออเธอตำแรงๆใช้ลูกผู้ชายตำ โอเคมัน
<laughs> มีอ่าคุณยายแนะนำหน่อยมีอะไรบ้างเห็นเห็น
อ่า
เริ่มทำแล้ว
มันได้ทั้งหมูเนื้อทั้ง ไก่ทั้งอะไรเลยเมนูเนี้ยอ่าแต่วันนี้ยายใช้เนื้อ
ครับ
มีตะไคร้ มีพริก พริกแห้ง หอมกระเทียม นี่นะคะอ่าที่แอบแอบดูเขาทำมาก่อนนะเพราะเขาทำให้ยายกินมาหลายครั้งแล้วมีน้ำมะขามน้ำปลา มีผงฮังเลพม่าพริกเพิ่มสีสันพริกนี้จะไม่เผ็ดมากแล้วก็ น้ำมะขามเปียก เกลือชูรส แล้วก็ผงขมิ้นเพิ่มสีสัน
นี่พ่อครัวเขารีบเหรอครับหรือว่าไงเขาเขาเขาไม่รอเราเลยครับ
ก็เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ โอเคโขลกไป
ที่คนทางบ้านอาจจะไม่ทันครับตอนนี้พี่เด๋อเขาใส่อะไรไปไปแล้วบ้าง
อ่าเขาใส่พริก ใส่ผงขมิ้นใส่เกลือแค่นั้น
หกเลย
ตำให้มันแหลกละเอียดแล้วเขาถึงจะเติมหอมกระเทียมทีหลังเพราะว่าหอมกระเทียมเวลาตำลงไปมันเป็นน้ำมันจะกระเด็นโอเค ยายก็เตรียมไฟไว้รอแล้วล่ะ
ปกติเด๋อเข้าเข้าครัวบ่อยไหมครับมาช่วยไปบ่อยไหมครับ
อ่ะที่เดินเนี่ยถ้าอาหารบ้านเขาน่ะก็คือยายไม่ต้องยุ่งเลยเขาเข้าครัว เขามีฝีมือเรื่องการทำอาหารนะ
อ๋อเห็นเห็นอย่างนี้คือเธอทำอาหารเก่งใช่ไหม
ใช่ เขาทำอร่อย อาจจะอร่อยเพราะชูรสหรือเปล่าชิเดอ
<laughs> ในสวนเนี่ยก็คือที่ที่เราเห็นทุกวันนี้ก็คือฝีมือชายหนุ่มคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้ามีสีเดอยายไม่ได้อันนี้
อืม
งานหนักอะยายทำไม่ได้ แต่งานปลูกงานอะไรยายทำได้ แต่งานหนักอะยายทำไม่ได้ เอาลงไหม เอาลงทีละครึ่งนะ มันจะกระเด็นค่อยๆ อย่างแบบขนดินพรวนดินหมักดินเนี่ย ยายแค่บอกว่าใส่อันนี้เท่าไหร่ ใส่อันนี้เท่าไหร่ ซีเดอจัดการหมดเลย
แล้วแล้วมีไหมครับบางแบบบางเรื่องที่ อ่าเราแบบ เข้าใจไม่ตรงกันหรือว่าตีกันในเรื่องการปลูกไหมครับ บ้านฉันปลูกอย่างนี้บ้านฉันปลูกอย่างนี้มีไหมครับ
ก็ไม่ไม่ค่อยได้ตี เพราะอะไร เพราะเธอ ถ้าเธอปลูกแล้วก็คือจบดูแลกันไป คือเขาไม่ฟัง เช่นใส่ น้ำหมัก ใส่ปุ๋ยคอก นางเข้าใจว่าใส่เยอะๆแล้วมันจะงาม
อืม
แต่ใส่เยอะแล้วผักตาย
ใบไหม้
มันเค็ม เอาใส่อีกปะ อ่า
ตรงนี้เขาดูหล่อนะเขาดูหล่อพิเศษเออ
ที่จริงเขาเป็นคนหล่อนะคะ
พี่เป็นคนหน้าตาดีนะครับไอ้เธอมีแฟนหล่อนะจริงๆแล้วอ่ะ
ไอ้ก็มานั่งเฝ้ากลัวสิเดอพลาด
<laughs> พี่เด๋อครับ คุณยายดุไหม ดุ <laughs> ดีไหม
มันไม่เข้าใจหรอก มันหาอย่างเดียว เออ ฉันดุแล้วเธอ คนอื่นเนี่ยมันดุมากกว่านี้
แล้วใจดีไหมใจดีไหมใจด
อะเห็นไหี มหา
<laughs>
<laughs> เวลา เวลาบางทีเราอยู่สวนค่ำใช่ไหม มีเพื่อนมา มีเพื่อนมาที่สวนอะไร มากินบรรยากาศอะไร เราอยู่สวนนะ มันไม่ถามเรานะ ไม่ไปถามเพื่อน คุณครับ คุณยายจะกลับกี่โมงครับ <laughs> คือแบบ คือก็เรารู้แหละว่าเขาห่วง เขาห่วงเรา เรารู้ว่าตำเครื่องแกงใกล้ละ ใกล้ละทีนี้
โอ้เรามี เอฟเฟกต์ หิมะ
เรามีหิมะนิดหน่อยนะคะ อาจารย์ว่าไง ใส่อะไรก่อน
ใส่อะไรก่อน
โอ้ อ่ะเปิด น้ำมันยังไม่เปิด
สรุปแกงคั่วนี้เขามีชื่อเป็นภาษาพม่าไหมครับ
พม่าเรียกว่าอะไร ฮะ
ชื่อชื่อชื่อ
เรวดี
จำชื่อไม่ได้เหรอที่บ้านเรียกอะไร
ที่บ้านเธอเรียกว่าอะไร
เออ
ฮะ
กะละ
กะไร
กะล้างถูกไหม
เรวดีมาออกเสียงให้หน่อย
<laughs>
ภาษาพม่ากะเลียงอะ
อ่าล่ามล่ามหน่อยมาล่ามล่ามอยากรู้
ไอ้มา
ชื่อชื่อชื่อแกงอันเนี้ยชื่อ
ชื่อแกงนี้อะไร
ภาษาพม่าเรียกว่าอะไร
กะลา กะ
กะ
กะละเฮง กะละเฮง
กะลาแห้ง
ก็คือรสชาติมันก็ออกแขก แต่ว่ามันนัวอร่อย
คุณยายครับมีคำถามว่าทำไมคุณยายเรียกบักซีเดอร์ปกติเขาชื่อนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ อ่า ตอนแรกชื่อต้ม ทำไมถึงชื่อต้ม ชอบกินต้มยำ
<laughs>
ชื่อเล่นที่สมัยไม่ได้อยู่กับเรา
อ่าครับ อ่า
เออ แต่ก็นั่นแหละ เรามาเห็นนิสัยของเขา คำพูดคำจา เขาเป็นคนมีจิตใจดี อ่า บ้านเราเนี่ย คนอีสานน่ะ คนไทยทั้งประเทศเข้าใจผิดก็ว่าถ้ามาจากอีสานเรียกบักซีเดอคือมันโง่หรือมันซื่ออะไรอย่างเงี้ย ซื่อจนโง่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆแล้วมันน่ารัก ซื่อบริสุทธิ์ มันเด๋อเด๋อดาดาน่ะ มันไม่ได้มีอะไรไง
อ่าอ่าอ่า
เออ จิตใจโอเค ก็เลยตั้งชื่อที่เด๋อ เพราะนางก็เด๋อเด๋อดาดา แต่ว่าจิตใจดี
ใช
เป็นคน่ดีจ้าเห็นอย่างนี้บวชมาเจ็ดปีนะคะ
ผม โอ
เอ้ อ เขาทำบุญบ่อย เขาไปวัดบ่อย ถ้าลางานไปไหนสิเด๋อไปว่า
แต่ว่า
ไปวัด ไปวัด
เป็นไง
แม่ ป้ายาเขาพูดปลื้มมาก อ่า เปลี่ยนชื่อใหม่กันละกัน นฤบดินทร์ คือชื่อใครอ่ะ
<laughs>
เอ
อ๋อหล่อด้วย
อ นั่นแหละแต่จริงๆแล้วมันชื่อต้ม
เออ
มันชอบกินต้มยำ ป้ายาเปลี่ยนให้เป็นนฤบดินทร์
นฤบดินทร์ โอ้โหมียศซะด้วยนะเนี่ย
เออ
เออนี่คนหล่อนั่งหันหลังแต่กล้องไม่ได้นะ
<laughs> เออ ปล่อยไปเถอะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเราน่ะเอ็นดู ก็เหมือนเลยว่า โอ๊ย บักจอย อารยายังเรียก อ่า ลูกเขาบักจอย เรียกไอ้พายุ บักจอย อาบน้ำแปรงฟันได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย พานี่สงสัยมาก บักจอยมันความหมายแปลว่าอะไร ไปถามป้ายา ป้ายา บักจอยอ่ะ มันมีความหมายไหม <laughs> ป้ายาก็ตอบได้สวยงามมาก บักจอยแปลว่า น่ารัก น่ารัก น่าเอ็นดู อะไร ถ้าบ้านป้ายานะ ผมพูดอย่างนี้นะ ส่วน ส่วนใหญ่อะเอ็นดูเด็กก็เรียกแบบนี้อะ อีสานน่ะ
อันนี้เราทำอะไรต่อครับ อันนี้ได้แล้ว
อ่าเขาจะใส่ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้เขาจะไม่โขลกในเครื่องแกงเขาจะใส่แบบนี้
เขาจะแบบ
เขาบอกแบบนี้มันหอมกว่า
ทำเหมือนแบบต้มยำเลยนะครับ แบบแบบมัดมัด
เติมน้ำค่ะ น้ำล้างครกเหมือนบ้านเราเลย ทำอาหารต้องเติมน้ำล้างครก คนเสร็จแล้วก็ปิดฝาเร่งไฟ ให้มันเปื่อยให้มันนุ่ม เรายังไม่ได้ใส่น้ำมะขามนะสิเด้อ ใส่ตอนไหน ใส่เลยก็ได้เธอจะใส่หมดนั่นเหรอ เดี๋ยวยายจะเติมไฟค่ะ เพราะน้ำลงไปแล้วจะต้องเอาไฟแรงให้มันงวดให้มันนุ่มค่ะ เราต้องการให้เนื้อนุ่มๆ เราจะได้กินอย่างมีความสุข ไม่ต้องใช้กามเยอะ อีกสักแป๊บแหละ
อืม
แต่ไฟแรงนะ
แล้วนอกจากเมนูอันนี้แล้วครับ มีเมนูอะไรที่คุณยายเป็นเมนูโปรดของที่เดินแล้วคุณยายชอบอีกไหม
อ่าเมนูน้ำพริกใบกระเจี๊ยบที่ยายชอบนะ น้ำพริกยอดมะขามอ่อน
อืม
ยายไปนะ ยายไปเจอ เอฟ ซี พม่า เอฟ ซี กะเหรี่ยง เขาก็อู้ยเขาดีใจที่แบบว่า ยายกินของเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย เออ ยิ่งยายไปโน่นอ่ะ ลาดลีอ่ะ มันมีกะเหรี่ยงเยอะ
อ่าเขาก็รู้จักคุณยายใช่ไหมครับ
รู้เป็นแฟนคลับยายหมดเลย
โอ้ดีครับ ก็หลังจากที่คุณยายทำคลิปอันนั้นไปอะครับโอ้โหแบบมีคนพม่าแชร์แบบเขาแบบเหมือนขอบคุณเลยแบบว่าที่แบบ
อ่า
รู้จักอาหารเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ นั่นแหละ พอยายพอยายไปนะ คนกะเหรี่ยงเยอะ ราชบุรี มีแต่กะเหรี่ยง
ใช่
ถ้าเพื่อนๆชาวกะเหรี่ยงชาวพม่าที่อยู่ในเมืองไทยนะ มีเมนูอะไรเด็ดๆ แนะนำยายมาหน่อย
หรือ
อยากจะลองชิม เออ แนะนำเครื่องปรุงมีอันนี้อันนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เมนูเมนูนี้น่าสนใจนะ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวยายก็จะมาปรึกษากุ๊กมือหนึ่ง <laughs>
<laughs> เรียนรู้กันไป
เออ เรียนรู้กันไปแหละ แล้วเราลองมาทำกินดูว่า จะอร่อยแค่ไหน
อืม
อยากลองหลายๆอย่าง
ใช่
เดี๋ยวยายจะเติมไฟอีกเพื่อน้ำมันงวด น้ำนี้จะต้องแห้งเลยนะ
อ๋อ
เออ น้ำนี้แห้งก็จะพอดี เนื้อนุ่มพอดี ใช่ไหมสิเด๋อ อ่ะ
<laughs> เขาพูดยาวกว่านี้ไหมครับเนี่ย
มีแค่นี้แหละ ชิมดูเนื้อก่อนว่ามันนิ่มหรือยัง มันนัวแล้วนะ เธอ เธอยังไม่ใส่ชูรสใช่ไหม โอเค ไม่น่าละนัวมากเลยอ่ะ
<laughs>
ใส่ไปเยอะแค่ไหนเนี่ย <laughs> นัวมากเลยอ่ะ
ก็นุ่มเลยครับใช้ได้
นุ่มแล้ว ที่เด้อ
ก็ดูหน่อยว่าแบบ
นุ่มยัง เธอว่าได้ยัง
ขาดอะไรขาดอะไร
ทัพพีนี้
ให้จะแห้หน่อยหนึ่ง
มันจะไม่เค็มหรอ ไม่เค็ม
อ่าให้แห้ง
เขาบอกให้มันงวดกว่านี้อีกนิดนึง
โอเค ใส่อะไรนะครับ
ใบมะกรูดค่ะเพิ่มความหอม ชิเดอบอกว่าอย่างนั้น
ก็คือตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้ว
น้ำเริ่มงวดแล้วค่ะน่ากินแล้วค่ะ โอเคใบเลื่อยค่ะผักชีใบเลื่อยค่ะ
เชฟชิมก่อน
นัวยังนัวยัง อู้ยน่ากินสุดๆเลยค่ะ
เป็นครับเชฟเขาที่เหลือเป็นครับ ได้ยัง ได้แล้วยักหน้าแล้วครับยาย
ฮะฮะ
<laughs> ตอนนี้
อ้าวทีนี้ให้ใครชิมให้มากันชิมไหม
นะลองดูครับมากัน
เอาตอนมันหยิบเลยร้อนไหมร้อนไหม
ร้อนไหม นัวเปล่า
แม่ยังไม่ได้โดนลิ้นอร่อยแล้ว
<laughs> อ่า
อร่อย โอ้หยด แต่เผ็ดแต่นัวมากอร่อยมากเข้มข้น
เป็นไงครับ
มันออกอินเดียนิดๆนะ
เครื่องเทศถึงหน่อยใช่ไหมครับนี
อันนี้ยั้งมือนะเนี่ยยังไม่ได้เต็มไม่ได้เต็มสูตรนะเนี่ย
่ อ่า
เรายังกักกักอยู่ เรากลัวเพื่อนๆกินไม่ได้
<laughs>
ข้าวมาเร็ว สองจานนะ
นี่เรียกข้าวแล้ว
ข้าวเยอะมากเลยฉันจะกินหมดไหมเนี่ย โอเคอันเยอะๆให้สิเด้อสิเด้อ วางลงช้อนมาเนี่ยมีแล้วช้อนไม่ต้อง
เสิร์ฟ
เดี๋ยวจะเพิ่งใจเย็นยายเสิร์ฟเธอวันนี้เธอเป็นพระเอก ประมาณนี้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
เอ
ชิมฝีมือตัวเอง
้ ไหนบอกท่านผู้ชมด้วยสิอร่อยไหม อร่อยไหม นี่สิบคะแนนให้ตัวเองเท่าไหร่
เท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งบ้าเหรอ
<laughs> ถ่อมตัวถ่อมตัว
ถ่อมตัวให้หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ยายให้เต็มสิบ
อ่า นี่ตบมือ
อื
วันนี้ทำสำเร็จทำสำเร็จใจให้สองนิ้วเหมือนเดิม
ม พูดดังๆภาษาพม่าอร่อย โอ๊ย
<laughs>
ไว้มา
ปกติเขาจะทานคู่กับอะไรไหมครับ
ผักมีผักแหนมมีแตงมีถั่วอะไรอย่างเงี้ยแตงเราหมดแล้วเหรอ ไม่มีแล้วมันลื้อแล้วลื้อ <laughs> มันขยันลื้อ โอเคค่ะว่าไงคะ
ได้ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็คือเราทำสำเร็จแล้วอยากให้คุณยาย ชมซีเด๋อหน่อยว่าซีเด๋อเป็นคนยังไงตั้งแต่มาอยู่กับคุณยายแล้วคุณยายรู้สึกยังไงกับซีเด๋อบ้าง
เห็นไหมเห็นไหมเด้อเด้อมันจะเพิ่มอ่ะ
อ่าเบิ้ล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 
มันอยู่ได้ แสดงว่าหิวสิตั้งแต่เช้ากินอะไรบ้าง ค่ะเพื่อนๆที่เด๋อนี่นะมี เอฟ ซี หลายท่านนะวันก่อนยายไปเพลินนาดนะเขาก็มาถาม ถามยายว่า อยากทราบค่ะคุณยายซิเด๋อความหมายว่ายังไง ยายก็จะอธิบายละเอียดมากให้เขาฟังทีนี้เขาก็วิ่งไปบอกเพื่อนเขารู้แล้วความหมายของคำว่าซิเด๋อซิเด๋อเป็นคนน่ารักเป็นคนซื่อ ความหมายของคำว่าซิเด๋อก็คือน่ารักก็ซื่อ ซื่อแบบเด๋อดาน่ะใจใจดี
อืม
รักเจ้านายเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลายสิ่งอย่างบรรยายไม่จบหรอกเพราะอยู่ด้วยกันทะเลาะกันมั่งอะไรมั่งแบบไม่ได้ทะเลาะหรอกดุนั่นแหละบางครั้งก็ก็ดื้อรั้นนิดนึงจริงไหมซิเด๋อ ไม่ค่อยไม่ค่อยฟังยายอ่ะบางทีอ่ะ ไม่สั่งก็ทำอะไรเงี้ย
แล้วแล้วที่เหลือเขากลัวภรรยาเขาไหมครับ
ไม่รู้นะแต่เห็นแบบว่า อะไรนะ บนประจำว่าอะไร ถ้าไม่มีเมียจะเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เหรอ <laughs> ได้ยินเธอบ่นเนี่ย
จริงไหม
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอก
อ๋อ
เออเรารู้ว่าเขารักกันมาก
เป็นมุกเป็นมุก เขาปกติเวลาเขาอยู่เดี๋ยวเขาเขาเป็นคนอารมณ์ดีไหมหมายว่าเขาเขาแบบเคยทำร้องเพลงอะไรมีบ้างไหมครับอ๋อ <laughs> ถามไอซ์ดีกว่าไอซ์ดีกว่าที่เด๋อเคยร้องเพลงบ้างไหมไอซ์เขาเคยร้องเพลงอะไรไหม เคยเฮ้ยเห็นไหม ร้องหมดอ่าถ้าอารมณ์ดีใช่ไหมอ่าท่านผู้ชมครับตอนนี้ก้มหน้าก้มตาไม่น่าเขินนะตอนนี้อมยิ้มอย่างเดียว
โอเคเราเรียกทีมมากินได้ยัง
ได้ได้ครับ อยากให้กินอยากให้กินแล้วมันอร่อยใช่ไหมครับ
อยากให้กินมันอร่อย อืมมันอร่อย
โอเค
ลืมถอดมือถอดก่อน โอเคค่ะเพื่อนๆยายก็ชิมเรียบร้อยแล้วผ่านแบบว่า ยายให้มากกว่าสิบคะแนนความอร่อยของวันนี้นะคะ เพราะว่าที่เดือก็ทำด้วยใจตั้งใจทำมากๆเลยอยากให้มันออกมาอร่อย ดูแล้วไปทำดูบ้างนะคะเพื่อนๆมันไม่ยากเลยเครื่องแกงก็มีให้ดูแล้วโอเคค่ะปิดคลิปเจอกันอาทิตย์หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะคนที่เข้ามาทีหลังนะดูแล้วถ้ามาเจอยายในคลิปนี้ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านๆมา
อ่า
ย้อนไปดูนะคะ มีอะไรสาระมากมายโอเคค่ะไปแล้วจริงๆไปจริงๆ bye bye
หิวแล้วหิวแล้วบ๊ายบาย
bye bye สิเดอส่งจุ๊บให้สาวๆ
ว้า <laughs>
โอเคค่ะทีมงานมากินตักข้าวมา